เพื่อต่อคิว
รีวิวร้านข้าวต้มร้านเมื่อกี้โอ้โหคนเยอะมากแต่ว่ามันก็อร่อยชอบเมล็ดข้าวอ่ะมันดูร่วนดีแต่ว่าหมูกรอบฉันเฉยๆว่ะ ข้าวต้มโอเคราคาก็ ราคาสตรีทฟู้ด
ต่อไปเราก็ จะไปดริงก์